สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะวันนี้ก็อยู่ผมคิมโมจังกับการอัปเดตแพ็คที่มีไรอันและเบลิก้าเวเข้ามานะครับก็นอกจากนั้นนะครับพอเปิด pop-up หน้าแรกมาเนี่ยเราก็เจอที่เด่นเลยของฟรีเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็น login นะครับเป็นกล่องกาลเวลานั่นเองนะฮะกดเข้าไปรับวันละครั้งนะฮะเป็นใบเลือกอัศวินใบเลือกอาวุธเซเว่นไนท์หกดาวกุญแจนะฮะแล้วอันสุดท้ายใบเลือกพิเศษนะครับก็เลือกพวก Hidden Master ได้ด้วยเรียกว่าแจกหนักแจกจริงนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับสองอาทิตย์นะครับเข้าไปรับกันได้นะครับรวมถึงเราจะได้ตัวสี่ดาวมาปั้นด้วยนะฮะ ก็เลือกได้หลายตัวเลยนะครับ ไปดูกันครับวันนี้อัปเดตมีอะไรบ้างคร่าวๆนะฮะรวมถึงการเปิดแพ็ค Step Up นะครับ อาจจะไม่ได้ลงลึกถึงรายละเอียดเรื่องของรางวัลมากอันนี้นะครับกดรับกล่องกาลเวลานะครับสิบสี่วันอ่าได้อัศวินใบเลือกสี่ดาวนะครับ สัปดาห์นี้มีกิจกรรมนะฮะกิจกรรมเมื่อปลุกพลังไลอันรับใบเลือกอัศวินหกดาว ปลุกพลังเมริก้ารับใบเลือกหกดาวผสมอัศวินห้าครั้งรับใบเลือกธาตุห้าดาวนะครับ ปลุกพลังน็อกอันนี้น่าจะเป็นของเก่านะฮะ อ่าอันนี้มอบรางวัลเสร็จสิ้นแต่มอบไปแล้วนะมันก็ขึ้นเตือนมาให้นะครับก็คือยังทำในที่นี้ทันอยู่นะครับสำหรับปลุกพลังน็อกนะครับอีเวนต์นี่ก็ถึงวันที่สิบเจ็ดเลยอีกสอง week ทีเดียวนะครับ แล้วก็สินค้าที่มาขายรอบนี้นะฮะ แพ็กเกจท่าสุดพิเศษนั่นเองนะครับสนใจเติมกับผมก็ทางหน้าเพจหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ ทางแฟนเพจคิโมจัง Channel นั่นเองนะครับ แล้วก็มาดูการไล่เรียงไปกิจกรรมเดือนแห่ง เจ็ดเค อันนี้ยังไม่หมดอีกเหรอ น่าจะวันนี้วันสุดท้ายนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าลืมอย่าพลาดกันนะครับก็ใครที่ยังแลกไม่ครบสี่สิบครั้งก็แนะนำคำนวณแต้มดีๆนะครับแลกแต่ประดับอย่างเดียวจริงๆน่าจะครบหรือเปล่าเพราะว่าวานผมแลกไอ้ ห้าแต้มไป สองสาม ครั้งเนี่ยนะครับกลัวไม่ครบนะฮะนึกว่ามันหมดเมื่อวานนะปรากฏหมดวันนี้นะครับ ดูกิจกรรมกันนะครับ ก็อัปเดตวันนี้นะครับมีไรอันปลุกพลังนะครับ dungeon กิจกรรมของไรอันด้วยนะครับแล้วก็ของรางวัลเข้าเกมอย่างที่บอกนะครับใบเลือกพิเศษนั่นเองนะครับมาดูกิจกรรมของไรอันปลุกพลังนะครับน่าจะแยกอยู่ในหมวดนี้นะ มาเลยนะครับต้อนรับอัปเดต เรียกไรอันแบบ Step Up นะครับ ก็ได้แน่นอนนะฮะเป็นหนึ่งในคาถาปฏิวัติน่าจะออกไม่ยากนะฮะค่าเวกน่าจะสี่ร้อยก้อน นะครับมาดูกันเลยนะครับเรียกแบบ Step Up ก็เหมือนเดิมนะครับอยู่ในร้านค้า Step Up นะครับเจ็ด step เหมือนเดิม นะครับก็ไล่เรียงจากเบาไปหาหนักนะฮะตามมาตรการนะครับ ไลอันสี่ดาวนะครับก็จะได้การันตีหนึ่งตัวเมื่อเราเปิดแพ็คครั้งที่เจ็ดนะครับทางกล่องจดหมายนะไม่ได้อยู่ในแพ็คนะครับดังนั้นถ้าเปิดได้ในแพ็คเราก็จะได้พิเศษอีกหนึ่งตัวนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็หลังเอ่อ Step Up จะไม่นับจิ๊กซอว์ใช่ไหมหลังการอัปเดตอันนี้อ๋อเปลี่ยนละ Step Up นะฮะนับจิ๊กซอว์แล้วนะฮะหลังจากก่อนหน้านี้ Step Up มันไม่นับจิ๊กซอว์ครั้งแรกก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับเปิดแล้วเหมือนแพ็คอ่าแพ็คสองร้อยห้าสิบปกตินะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมานะสี่ถึงเจ็ดก็ราคาปกติ นะครับอย่าลืมไปเรียกกันนะครับ แล้วก็เมื่อเรียกครบสี่ครั้งได้ธาตุไฟสี่ดาวนะครับเอาเตรียมปั้นนะฮะ ครั้งที่ห้าได้ใบเลือกอุปกรณ์สี่จักรพรรดิหกดาวแล้วก็ครั้งที่เจ็ดแน่นอนไลอันสี่ดาวนะครับแล้วก็มี dungeon พิเศษของไลอันนะครับวันนี้เข้าได้สามทีเหรอ นะฮะ dungeon พิเศษไลอันหนึ่งอาทิตย์ นะครับมีระดับความยากปกติและระดับยากนะครับ อย่าลืมไปลงการได้ใบเรียกอุปกรณ์สี่ถึงหกดาว แล้วก็จำกัดหนึ่งครั้งใบเรียกอุปกรณ์ไลอันดาวก็คือมีโอกาสได้อุปกรณ์ไลอันห้าดาวหนึ่งครั้งจาก dungeon ปกติ นะฮะแล้วก็ใบเรียกอุปกรณ์ซื้อในห้าถึงหกดาวใบเรียกอุปกรณ์ไลอันหกดาวมีโอกาสได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ พี วี อี ตีบอสใช่ไหม นะสำหรับของพวกคณะปฏิวัตินะครับ ก็เรียกว่าถ้าเกิดเราได้ใบเรียกอุปกรณ์ไลอันหกดาวไปแล้วสมมุติเราได้วันนี้วันต่อไปเราจะหมดโอกาสได้แล้วอุปกรณ์เรียกไลอันหกดาวก็จะเป็นใบเรียกอุปกรณ์ซื้อในห้าถึงหกดาวสุ่มตามปกติเนี่ย ประมาณนี้ประมาณนี้ปรับเพิ่มของรางวัล dungeon รายวันเฮ้ย หินปลุกพลังได้ขึ้นเป็นสองเท่ามีเวลาให้สองอาทิตย์นะครับ ระดับโหดเนี่ยได้ถึงสามสิบก้อนเลยครับโอ้แจมแจมกิจกรรมนี้สุดตีน นะครับ ก็เข้ามาดูแพทพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับกิจกรรมปลุกพลังและผสมนะฮะ มาดูกันนะครับ ปลุกพลัง ไลอันหกดาวแน่นอนสิไม่หกดาวจะปลุกได้ไงกิจกรรมสองวีนะครับใบเลือกอัศวินหกดาวหนึ่งใบนะครับปลุกพลังเบลิก้าเรียกใบเรียกได้ใบเรียกนะเบลิก้าได้ใบเรียกนะไลอันได้ใบเลือกนะครับผสมห้าครั้งได้ใบเลือกธาตุนะครับ ก็กิจกรรมอีเวนต์ก็นี่เลยสองอาทิตย์นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะแล้วก็ costume ใหม่นะครับก็จะเป็นไลอันเบลิก้าเอลิเซีย นะครับ แล้วก็ร้านค้าอาริสนะครับก็น่าจะเป็นพวกใบเรียกใบเลือกทั้งหลายนั่นเองนะครับ week นี้ก็เป็นพวกใบเลือกนะครับหนึ่งอาทิตย์ ใบเลือกเค้กข้าวอะไรเงี้ยนะฮะสุดที่ปีหน้าแล้วก็พวกใบเลือก นะครับ ก็เป็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะสำหรับของอลิสนะฮะแล้วก็แพ็ควิวัฒนาการธาตุนะฮะที่บอกไป นะครับอัตรา drop อาทิตย์นี้เป็นริเชลว่า ริเชลกับไรอันนะฮะหลังจากเราเบื่อเนตโลโลกันมานานนะครับไปดู costume นะฮะแล้วก็ skill ของพวกไรอัน กับเบลก้ากันดีกว่านะครับไปดู costume นะฮะเนี่ยนะฮะแพ็กเกจ Step Up ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับชัดเจนนะฮะ มาดูกันครับ costume ครับ อ่า costume ของไรอันนะฮะ ไอ้ยะ นะฮะชุดอะไรวะเนี่ยโอ้โห โคตรแฟนตาซี tropical หน้าร้อนเป็นชุดธรรมดานะไม่ใช่ชุด awake นะครับ ดูกันดีๆนะครับแต่หล่อดีนะครับหล่อดี อ่าแล้วก็อะไรอีกวะเบลิก้าใช่ไหม เบลิก้าชุดใหม่ เฮ้ยสวยสวย เออเจ๊สวยนะเจ๊สวยเป็นชุด awake ด้วยนะครับคุ้มค่าต่อการซื้อแน่นอนนะครับเดี๋ยวว่าจะมาจัดเหมือนกัน แล้วก็อะไรอีกตัววะอลิเซียเหรอ ชุดใหม่ของอลิเซีย ถูกใจ ถูกใจใส่ว่าวิวแน่นอนนี่ครับเป็นชุดธรรมดานะไม่ใช่ชุด awake นะอย่างชุดเก่านี่รู้สึกจะเป็นชุด awake นะครับก็ stat จะลดลงมาหน่อยถ้าใส่ครับ แต่ก็ใส่ใส่ สายหื่นเนี่ยไม่พลาดอยู่แล้วมั้งนะฮะก็ซื้อมาดีต่อใจ นะครับประมาณนี้แล้วก็ไปปิดท้ายกันที่ คิว อาร์ นะครับ คิว อาร์ คิว อาร์ คิว อาร์ ตอนนี้ก็ ดำเนินมาถึง week ที่สองนะครับ แมตช์ที่สี่แล้วนะครับ ก็อัศวินต้องห้ามจะเป็นบาริสต้าลูลี่นะครับ พาลิน แล้วก็ เซล่าเหรอ เซล่าเขาใช้กันเหรอ นะฮะประมาณนี้แล้วกัน นะครับ โอเค ได้เวลาอันสมควรยิ่งแล้วนะครับ มา step up กันดีกว่านะจ๊ะ ไปครับ เจ็ดแพ็คขอแสงเพิ่มอีกสักหนึ่งแสงแล้วกัน ไป ง่ายๆ มาครับ แพ็คแรกครับ มาหน่อย มาหน่อย ฮึสไม่เปิดการนานเลยนะ เออเฮ้ยห้าใบ ไม่เกลือ ไม่เกลือ เอลลินเบิ้ลเบิ้ลนะฮะ อือหือใบแรกน้องเนียฮะ เลห้าดาว เหมือนจะได้ยิซอเลย โคลบนะฮะ อือหือบาริสต้าฮะ อือหือแบนปั๊บมาปุ๊บ ซิเวียนะครับ มาลองไปก่อน แพ็คที่สองครับ มาแล้วฮะสามใบ พระเจ้าไม่รู้มันการันตีสามใบป่ะนะ นะครับ เบลล่าฮะ เอสปาด้าสลายไหม โจ๊กก้านะฮะ ไปครับแพ็คสามครับ โอ้ยมาติดติดกันปุ๊บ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 หกใบ มาครับ เลขแล้วเหรอ มาแล้วฮะแสงครับ โอ้โห ขอท่าน้ำได้ไหมอ่ะ ยอนฮีก็ได้ โอ้ท่ามืดว่ะเอลิเซีย หัวหน้าครับนะปฏิวัติมานะครับ เคารพท่านหัวหน้าหนึ่งช็อต เออนะฮะขอแถมหนึ่งแสงได้อย่างนี้มาไม่เป็นไรฮะสามแสงครับขายได้ เอสปาด้าอีกแล้วนะฮะก็ อีกสักอันได้ไหมอ่ะขออีกสักตัวได้ไหมอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะอลิเซียมันไม่โดนใจอ่ะขอยอนฮีมิโฮโลโลอะไรเงี้ยได้ หรือไรอันอีกตัวก็ได้โอ้ยจูฟี่ห้าดาว อือหือเฮเลเนีย เออหือวิกตอเรีย ไปครับ อือหือมาแล้วฮะอุปกรณ์ หกดาว ฮึบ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  จูโล่งฮะ ยีดำครับ อือหือมิงมิงครับ จะหมดแล้วนะนี่รู้สึกจะแพ็คที่หกแล้วหรือเปล่า ขออีกแสงหนึ่งนะครับ นาจาฮะหัวม้วนเลยเนี่ย น้องเนียอีกแล้วนะครับ เบนดี้พี่หมีแพ็คสุดท้าย ได้แล้วนะฮะไลอันก็จะอยู่ในจดหมายครับลองไปดูให้นะครับเดี๋ยวเขาโกหกหรือเปล่า อืมอีกตัวดิ เอ้ยโอ้ยเอ้ยอืมก็สรุปได้แถมมาหนึ่งตัวนะครับ ก็จะมาอยู่ในจดหมายนะครับนี่ผมเลื่อนให้ดู ไลอัน โอเคนะครับ แม่งเท่ว่ะ นะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับแพ็ค Step Up นะครับแล้วก็มาดู skill ของ ไลอันกันละกันนะครับไลอันกับเบลิก้านะครับ มา ยังไม่ได้ดูเลยนะเช้ามาตื่นมานี่ก็ เพิ่งจะว่างนะ skill ไลอัน Awake นะครับมาครับ stat เวลาเต็ม max นะฮะไม่รู้ชาติไหนจะได้ใช้นะครับก็ speed สามสิบสาม โอ้เพิ่งเห็น โอ้โห เอาเรื่องอ่ะ มีสามสามนะ แทนลูรี่แบบมีประสิทธิภาพครับต้านทานความเสียหายสี่ turn เหมือนอลิเซียนะครับแล้วก็โอกาสติดคีสูงมากในตัวเอง โอ้มันน่าจะคีแต่ว่าไม่ใช่คีร้อยนะคือสมมติเราตีไปโดนตัวที่มันมีบล็อกเสมอเนี่ย มันก็ไม่ติดคีนะครับมันก็ติดบล็อกอยู่ดีนะครับมันจะไม่เป็น damage แดงมันจะติดบล็อกไปเลย นะครับเพราะว่ามันไม่ได้การันตีคีนะครับมันแค่บอกว่าเพิ่มโอกาสติดคีนะฮะ ก็คือตีติดเกือบตลอดนั่นแหละแต่ว่าถ้าติดพวกบล็อกเสมออะไรเงี้ย damage จะกลายเป็นบล็อกเลยไม่ได้เป็น damage แดงนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดน damage มากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนลูรี่เลยอ่ะนะครับโดนแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราแม่นยำสี่ turn นะครับโอ้จะเอามาฆ่าพวกสายหลบให้ได้ทีเดียว นะฮะ skill ล่างครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเป้าสี่ครั้ง แต่มันเป้าเดียวอะเด็ทะลุ buff ไม่สน def น่าจะแรงมากเพราะว่ามันเป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่มันเป้าเดียวนะฮะข้อเสียมันก็พอสมควรเลย ครับส่วน skill บนเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ตัวสามครั้งเท่ากับ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แรงนะทะลุ buff ด้วยเท่ากับทะลุ buff สอง skill เลยเหรอ เอาไปลงบอสได้ด้วยนะ แทนในนี่ได้ปะแทนในฟาด้าได้ปะ ไม่มี damage จุดอ่อนเลยทำให้เป้าหมายได้รับความเสียหายเลือดไหลในอัตราที่กำหนด มีโอกาสที่ติดก็คือติดแน่ๆใช่ไหมติดเลือดไหลแน่ๆห้าครั้งนะครับ แล้วก็เมื่อผลทำงานสร้างความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด อืม ผลเลือดไหลไม่ได้รับความเสียหายจากโจมตีปกติตอบโต้ความเร็วศัตรูจะทำงานที่มันรับความเสียหายเท่านั้น ก็คือเวลาทำความเสียหายหนึ่งครั้งเลือดไหลมันก็จะทำงานใช่ไหมเป็น engine ของมัน อ่า skill เวนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเป้านะครับสองครั้งทำให้เป้าหมายได้รับเลือดไหลอีกแล้วนะครับแล้วก็สร้าง ความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดเมื่อเราตีโดนปกติตอบโต้หรือเคาน์เตอร์หรือออก speed นะครับแล้วลดพลังโจมตีเวท หกสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn เฮ้ย เกียร์น่ะ เอาเอามาสู้ทีมเวทใช่ไหมไลอันนะฮะ ใช้ได้ใช้ได้หัวหน้าหน่วยที่สองนะครับ เอ่อมาดูเบลิก้ากันบ้างดีกว่าไลอันก็น่าปั้นเหมือนกันนะ speed มันสูงนะครับยังไงได้ใช้แน่ เบลิก้านะฮะอยู่กลุ่มหอวิจัยศาสตร์มืดเนี่ยอยู่คนเดียวเลยตอนนี้เหงาแน่นอนเจ๊ speed สามสองนะครับโอ้ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ทำให้ตัวเองได้รับ buff ต้านทานความเสียหายทั้งหมดสี่ turn นะครับและอัศวินได้รับ buff ลดความเสียหายทางเวท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มโจมตีเวทให้อัศวินในทีมประเภทเวทอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเสริมทีมเวทมาแล้วนะครับตัวเสริมทีมเวทมาแล้ว นะครับแล้วก็กันเวทตรงข้ามได้ด้วย นะครับ เดี๋ยวหาว่าแกล้งแต่กายภาพกันกายภาพจังเลยนะฮะนี่มีตัวกันเวทมาแล้ว สร้างความเสียหายทางเวท หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ศัตรูห้าเป้านะครับสองครั้งเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งเป้าหมายมีน้อยจะเพิ่มความเสียหายทีละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ปกติมันจะเพิ่มประมาณ สามสิบ นะอันนี้จะแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะแล้วก็ติดเผาในอัตราที่กำหนดก็คือไม่ได้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามครั้งนะครับเมื่อผลทำงานก็สร้างความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี นั่นเองนะครับผลเผาไหม้จะทำงานเมื่อใช้ skill หรือเมื่อถูกโจมตีด้วย skill ศัตรูนั่นเองนะครับตามนี้เลยนะครับคำอธิบายของการเผานะครับ skill บน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับห้าเป้าสองครั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ max ยิงตาม max เอช พี ก็ เออแต่อันเนี้ยมันไม่ติดมันไม่ติดทะลุไม่ติดอะไรนะไม่มีทะลุ buff นะครับไม่มีทะลุ def อันนี้ก็เหมือนกันไม่มีทะลุ buff ไม่มีทะลุ def เดียวนะทำไม skill มันเหมือนกันเลยวะ แปลผิดปะเนี่ย อ๋ออันนี้สร้างความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด อันนี้เป้าหมายน้อยเพิ่มความเสียหายทีละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างกันทีเดียว นะครับเป็นตัวกินสถานะที่ดีนั่นเองนะครับ ส่วน skill Awake เนี่ยเพิ่มความเสียหายโจมตีเวท อัศวินในทีมทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก ห้า ครั้ง นะครับทำให้อัศวินประเทศเวทได้รับ buff ต้านทานความเสียหายทั้งหมด สอง turn เอ่อ skill Awake ถือว่า sup ทีมเวทดีพอสมควรนะครับก็เดี๋ยวลองไปหาทีมจัดเอานะฮะ speed ก็ไม่ใช่ข้อจำกัดต่อไปครับประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับยังไงขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับก็ฝากเป็นการเติมเงินทางแฟนเพจนะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะวันนี้ก็เป็นไงบ้างฮะรายงานถูกใจหรือเปล่าเบลิก้าเจ๋งไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันแล้วก็มีแพ็กเกจนี้ด้วยนะครับแพ็กเกจเบลิก้านะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทได้เลือกอัศวินหกดาวหนึ่งใบแล้วก็เลือกอัศวิน ตั้งแต่สองร้อยห้าสิบบี้หนึ่งครั้งครับโลบี้สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยยี่สิบทองนะครับเรียกว่าจะขายอ่ะจะขายเลยเจอกันคลิปหน้าฮะวันนี้สวัสดีครับ